ครับคลิปนี้ก็มาดูรถแทรกเตอร์นะครับดันลมกองดิน กับเจ้า ดี หก จี ทู เอส แอล กันดิ อันนี้ใบมีดไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะ ไล่ปรับระดับงานดินอยู่นะครับ ดูโฉมใบมีดเขานะครับจะเป็นแบบ มีปีกข้างนะครับ สามารถ เอียงใบมีดสูงต่ำ ซ้ายขวาได้อยู่นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะไม่ถึงกับสไลด์ใบมีดได้นะครับแต่มันก็เอียงได้อยู่นิดหนึ่งครับ พอแต่รถตะแคงแล้วปรับให้มันเสมอได้อยู่ครับ นี่มีหัวเก๋งนะครับแต่ว่าเอเสียเหมือนกันนะครับ <laughs> มีหัวเก๋งแต่ไม่มีแอร์เดี๋ยวร้อนนะครับ จะไม่เหมือนในที่มันเป็นประทุนโล่งๆนะอันนั้นจะลมโกรกเย็นสบายเลยนะครับ แต่แบบนี้มันจะร้อนหน่อย ร้อนร้อน <laughs> คนขับสายหัวร้อนมาสิเออร้อนแล้วครับ นี่ก็ร้อนครับนี่ ตัวนี้เครื่องเหมือนตัว รถเกรด หนึ่งร้อยสี่สิบ จี เลยนะครับ แต่รหัสไม่รู้มันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ดูผิวเผินดูด้านนอกเหมือนกันเลยนะครับ รถแมคโครช่วยเกลี่ยลมกองทางโน้นนะครับ ดีที่ได้ฝนช่วยนะครับวัสดุเปียกมีความชื้นพอดีเลยครับ แต่ช่วงสงกรานต์วัสดุแห้งครับ ต้องใช้น้ำอย่างเยอะเลยแต่นี้ฝนตก ดินก็มีความชื้นครับ แทรกเตอร์เขาไล่จับระดับคร่าวๆนะครับ ไล่ใส่ซี่ต่ำที่อะไร พอดูได้ก็ต้องเกรดไล่ลูบหน้าทีเดียวเลยนะครับผมกัดฝนตกใส่ แต่จะให้แทรกเตอร์ดันให้เรียบเสมอเนี่ยคงยากนะครับ อาจจะได้แต่ใช้เวลานานนะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆเราเตอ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 ก็จะ เรียบก็จะสุด part หนึ่ง แต่เราเกรดในรูดปรืดเกียร์สี่ไปเลยครับ เอาพอแล้วบอกไปเลยติ อ๋ออย่างนะครับ ถอยไปตั้งหลัก ไปดันมาก่อนครับตรงนั้นจะสูงหน่อย แต่ก่อนเคยขับไอ้ ดี ห้า นะครับ สมัยช่วงอยู่ เอ่อเข้าวงการใหม่ๆนะครับเข้าบริษัทแรกๆนู้นนะครับเท่าแก่ แถวบ้านนะครับตอนนั้นก็ขับหลายอย่างอยู่เนาะ สมัยเด็กๆนะครับ ให้แต่เขาไม่ว่านะขึ้นจับทุกคันนะครับ <laughs> แต่เราก็รู้อยู่เนาะขับ ไม่ใช่ขับซุ่มสี่ซุ่มห้าให้รถเขาเสียนะก็ขับแล้วก็ถามคนเก่าคนแก่เขานะครับ ให้เขาบอกเขาสอนว่าเอออันนี้คืออะไรอะไรนะ ให้ดีๆไปขึ้นขับก็เราไม่รู้ ว่าเกียร์แบบไหนอะไรแบบไหนก็พังรถเขาอีกนะครับ อันนี้น่าจะมีสามเกียร์นะครับ คือเกียร์สาม เดินหน้าสามถอยหลังสาม แต่ถ้าพวกเกียร์ตัดเนี่ยมันจะมี เกียร์น่าจะ เท่าไหร่หกเกียร์นี่เกียร์สองด้ามเนาะ หรือเกียร์สี่หรือเปล่าโอ้เกียร์สี่ถ้าเกียร์ตัดน่าจะเกียร์สี่นะครับ อันนั้นวิ่งเร็วนะครับ <laughs> แต่มันเหนื่อยตรงที่สับเกียร์นะครับสับคลัตช์สับเกียร์นะ เกียร์กับเกียร์ตัดนะ ถ้าเกียร์ท็อกก็สบายหน่อยด้ามเกียร์คันเดียว โยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโยกลงแต่ถ้าเกียร์ตัดเนี่ย ไหนจะมือเลี้ยง control นะไหนจะสับเกียร์กับสับคลัตช์นะครับ <laughs> มันอยู่ครับแต่ว่าสับซ้ายสับขวาถ้าคลัตช์ อ่าไม่ค่อยแข็งก็ขับดีหน่อย ถ้าคลัตช์แข็งๆนี่ดึงจนกล้ามขึ้นนะครับถ้าเกียร์ตัดนะครับ อ่าไล่ปรับให้เสมอนิดหนึ่งนะแล้วพี่เดี๋ยวผมจัดตามหลังนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมแค่เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดติดตามครับผมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เก๋เกเดอร์ลาท่านผู้ชมแล้วนะครับผม สวัสดีครับ